มันถึงวันนี้ได้ยังไงครับท่านประธานที่บอกว่าคนที่รู้กฎหมายที่สุดช่วยทําตามกฎหมายเราอยู่ในกระบวนการที่บิดเบีย้ยวแต่ต้นน้ำํำยันปลายน้ําตํารวจที่ตอนนี้น่ากลัวกว่โจรอัยการที่รับอะไรมาแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้ผมก็รับรับมาแล้วก็ผมก็ส่งต่อไปเดี๋ยวผู้พิพากษาก็ว่ากันไปเองนึกว่าเป็นบุรุษเป็นี์ ประธานสภาที่รบกับผมในท่านพิพพลิ้มจิตกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอ,อกใหญ่พักเก้าไกลครับวันนี้ครับท่านประธานผมรู้สึกว่ามันจะเป็นวันที่ผมน่าจะภาคภูมิใจวันหนึ่งในการในฐานะที่ทําหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรแล้วก็อีกอย่างคือเป็นนักกฎหมายครับแต่ก่อนครับท่านประธานผมก็เคยมีอาชีพเป็นทนายความนะครับต้องเข้าออกศาลอยูบ่บางครั้งบางข่าว เหตุการณ์ที่เพื่อสมาชิกของผมนะครับหมออ่องนะครับปฏิพัฒน์สติพาดาได้พูดเนี่ยมันก็เคยเกิดในครั้งที่ผมเป็นทนายของโจทย์ที่ผมไปยึดที่ดินชาวบ้านเหมือนกันในวันนั้นครับผมรู้สึกว่าวิชาที่ผมเรียนเนี่ยผมได้ใช้ในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องเหมาะสมสักเท่าไหร่แล้วผมได้ยึดที่ดินจากชาวบ้านที่วันนั้นเขาไม่สามารถอ่านหนังสือออกได้และไม่สามารถสาบานตนในศารได้ แล้ววันนั้นเองครับผมตัดสินใจหนีปัญหาโดยการที่ตั้งใจว่าผมจะไม่เป็นทนายความและเป็นนักกฎหมายอีกต่อไปผมต้องขอโทษครับว่าวันนั้นผมหนีปัญหามาแต่วันนี้ครับผมมีโอกาสว่าผมจะได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องและไม่หนีปัญหานี้อีกต่อไปผมปล่อยปัญหานี้ให้ เลือลังมายาวนานครับจนผมได้ตาสว่างล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองจากการลงพื้นที่ของผมแล้วผมก็ได้เจอพี่วินมอไซน์นะครับเขาบอกว่าจะไปสนใจอะไรไอเด็กสองคนนี้มันอดอาหารผมบอกว่าพี่ไอเรื่องความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับปากท้องนั่นแหละที่พี่บอกว่าสนใจปากท้องก่อนแต่ผมบอกว่าปากท้องพี่จะดีได้ยังไงครับ ถ้าพี่ขับวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วพี่เจอตำรวจซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมกลัวตำรวจมากกว่าโจรหรือเปล่าพี่จะมีปากท้องดีในสถานการณ์ประเทศนี้ได้ยังไงเด็กเหล่านี้ก็อยากทำให้ปากท้องของทุกคนดีอยากให้ประเทศนี้มีอนาคตเขาแค่มาเรียกร้องครับตอนนี้มันที่สุดแล้วว่าผู้พยาษาที่เรียกกฎหมายมาเพื่อนผมหลายหลายคน เรียนกฎหมายสี่ปีต่อเนติบัณฑิตบางคนโอเคโชคดีหน่อยบ้านรวยไปจบนอกสองใบกลับมาสอบสนามจิ๋วได้เป็นผู้พิพากษาเนี่ยมีความรู้กฎหมายเต็มที่ช่วยรักษากฎหมายหน่อยมันถึงวันนี้ได้ยังไงครับท่านประธานที่บอกว่าคนที่รู้กฎหมายที่สุดช่วยทําตามกฎหมายผมก็อยากวอนนะครับเพื่อนผมนะครับหลายๆคนที่สืบทอดนะครับมี พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นผู้รักษามาเพื่อนผมหลายคนก็วันนี้ก็มาเป็นผู้รักษาบางคนเป็นอายการครับเราอยู่ในกระบวนการที่บิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตำรวจที่ตอนนี้น่ากลัวกัโจรอายการที่รับอะไรมาแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้ผมก็รับรับมาแล้วก็ผมก็ส่งต่อไปเดี๋ยวผู้พากษาก็ว่ากันไปเองนึกว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ ใครก็ทำงานนี้ได้ครับขอแค่สอบติดเข้าใจแหละครับว่าพวกท่านเนี่ยลงทุนเยอะไปเรียนโทนนกสองใบสองปีสองล้านสามล้านบาทตาสีตาสายอย่างผมไม่มีปัญญาไปส่งลูกเรียนอย่างนั้นหรอกครับแล้วตอนนั้นผมก็ไม่มีโอกาสไปเรียนเหมือนเพื่อนผมผมจบวิศวธ,ธรรมศาสตร์เพื่อนผมรอบตัวผมอะส่วนใหญ่ไปวิธีทางนี้หมดแล้วครับสุดท้ายคุณก็มีตังค์แล้วคุณก็หาทางได้ง่ายที่สุดแล้วคุณก็อยู่บนห่วงโซ่ของอำนาจของประเทศนี้ เพราะคนคุณเองก็รู้ไงครับว่าถ้าคุณไม่เป็นผู้พิพากษาคุณก็หูบระบบบ้าๆของประเทศนี้หลังแกเหมือนเดิมประเทศนี้มันอยู่ที่คุณชื่ออะไรคุณตำแหน่งอะไรหรือไม่ก็คุณมีตังค์เท่าไหร่เราอยากอยู่กับประเทศอย่างนี้จริงๆนะครับสุดท้ายครับผมขอฝากไว้นะครับเป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่าเป็นความจริงอย่างยิ่งและเป็นน้องผมที่พูดไว้นะครับเขาได้พูดว่า ในเมื่อศาลเป็นที่ที่ใช้สำหรับการนำความจริงมาพิสูจน์แล้วเหตุใดจึงจองจำความจริงไว้ไม่ให้ความจริงได้ประกาศตัวออกไปพิสูจน์ตนเองเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครับและคำพูดนี้ก็คือเป็นควาพูดของน้องเทนกวินผลิตช,ชีวาลักยังไงฝากศาลท่านช่วยกรุณาด้วยครับขอบคุณครับ